มาอัปเดตข่าวแรกกับความสนุกของซีรีส์เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่น 2 on air ไป 4 EP แล้ว บอกเลยว่าเดือดสมชื่อขึ้นเรื่อยๆค่ะ การตามล่าหาตัวคนร้ายของเหล่าตำรวจเข้มข้นมากๆ งานนี้เจอทีมนักแสดงทั้งเบน สันติราษฎร์ อ๋อม ปัณชญา ดรีม ปุณณฤกษ์และซิล ฐณธรเขาเดินสายโปรโมทละครก็เลยมี mission เกมสนุกๆทดสอบไหวพริบของทีมตำรวจกันหน่อย ว่าจะรู้ทันคนร้ายแค่ไหนด้วยการเล่นเกมลุกนั่งตามตัวเลขที่ได้ยินอ้าวลองดูกันว่างานนี้ใครไหวพริบดีที่สุดไปดูกันค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นตำรวจนะครับ เราจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะครับ ใครแพ้เกมนี้นะครับ ออกจากทีมไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
3 4ไม่ 4เมื่อกี้3 1 2 3 4 4 2 3 1 3 3
รู้สึกเหนื่อยค่ะลุกนั่ง
ส่วนเบื้องหลังกองทุกคนบอกว่าเวลาอยู่รวมแก๊งกันคือสนุกมาก งานนี้ก็เลยให้ทั้ง 4 คนเลือกรีวิวเพื่อนักแสดงกองนี้หน่อย ถ้าอยากรีวิวจะแซวใครดีคะ
คนที่ผมอยากรีวิวนะครับ คือพี่เตอร์ครับผม <laughs> เอาจริงๆต้องให้เขาจริงๆ คือเขาเป็นคนน่ารักนะครับ เป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้ตัวซิลด้วยที่ไม่ให้เครียดอย่างเงี้ยครับ
พูดคนเดิมได้ไหมคะ พูดคนเดิมก็คือพี่เต๋อค่ะ เรื่องอ่านหมายสาร ตลกจากซีซั่นที่แล้วค่ะ เขาก็เล่าให้ฟัง <laughs> ก็มีแบบสนุกดีค่ะ ซีซั่นนี้เขาทำได้ดีเลยค่ะ
นักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยม สารวัตรซีพี่เต๋อ
อ้าวพี่ไม่รู้เหรอ
เขาเป็นความน่ารักเขาเป็นคนแบบจริงจังกับบทอะไรเงี้ยพูดเสร็จไปหน้าจริงจังปุ๊บแล้วเขาก็แบบ ตอบรับเราหน่อยตอบรับหน่อยใช่ไหมเฮีย
ถ้าเป็นเติร์กมันจะซ้ำไปเนาะผมขอรีวิวคนนี้ดีกว่าครับ เป็นคนที่ซีซั่นนี้เล่นเพียงแค่ซีนเดียว แล้วผมมีโอกาสได้เล่นกับเขา คุณโอลิเวอร์บิเวอร์ครับ เขาได้มีการเอาตัวเองออกจากซีซั่นนี้ด้วยการย้ายอีกคนหนึ่งเข้ามาแทนเขาเป็นพี่หนุ่ม สุรวุฒิครับซีซั่นนี้นะครับนอกจากพวกเราที่จะมาสร้างสีสันเพิ่มเติมแล้วนะครับ ยังมีนักแสดงท่านอื่น ๆ ที่เข้ามาสร้างสีสันเพิ่มเติมกับซีซั่น 2 นี้ด้วยนะครับ
ยังไงอย่าลืมติดตามซีรีส์เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่น 2 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ